สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Crypto gold นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซ้อนะพกทุนมาที่ 5,000 บาทนะคะ เราจะไป bet ที่ 20 หรือ 10 บาทดี เรา bet ที่ 10 บาทนะคะ เราก็ซื้อ future ไป 750 บาทนั่นเองนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะได้หมุนฟรีกี่รอบนะคะ เราได้หมุนฟรีทั้งหมด 10 รอบนะคะทุกคนค่ะ ไปกันเลยค่ะ รอบแรกมาแล้วนะคะ ได้ไป 3 บาทค่ะ เดี๋ยวก็ได้มาอีก 4 บาทนะคะ ได้มาอีก 3 บาทค่ะทุกคน ได้ไปทั้งหมด 10 บาทนะคะ เมื่อกี้นะ ได้มาอีก 16 บาทนะคะทุกคนค่ะ แตกอีก 10 บาท ไหลเรื่อยๆเลยนะคะ วายมาค่ะหนึ่งทุกคนค่ะ วายมา 1 แถวนะคะ ได้ไป 56 บาทนั่นเองนะคะ มาอีก 1 แถวแล้วค่ะทุกคนค่ะ ได้มาอีก 304 บาทนะคะ มาอีกไหม มาอีก 9 บาท แล้วก็มาอีก 40 บาทค่ะ เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ เท่าไหร่ 200 300 แล้วนะคะ 400 เราได้ไปทั้งหมด 441 บาทนะคะทุกคนค่ะ ได้มาอีก 297 บาทนะ แล้วก็แตกไปอีก 192 บาท ได้มาอีก 13 บาทค่ะ วายมาอีกแล้วนะคะ 1 แถวค่ะ ได้ไหม โอ้ เสียดายนะคะ วายมาแต่ว่าเราไม่ได้นะ เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ ไปทั้งหมดเท่าไหร่ 400 แล้วนะคะ 500 ถึงไหม 500 ถึงไหม 500 นะคะทุกคนค่ะ เราได้ไป 502 บาทนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ทุนคืนแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะมี 1,000 บาทแล้วนะ เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาสรุปกันอีกทีนะคะว่าได้ไปเท่าไหร่เนาะ เหลืออีก 2 รอบนะคะ ได้มาอีก 90 บาทนะคะ ตัวคูณเราคูณ 16 แล้วนะคะ ตอนนี้ 1 รอบค่ะ ได้อีกไหม รอบสุดท้ายแล้วนะคะ เราได้หมุนฟรีทั้งหมด 10 รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวม 1,127 บาทนั่นเองนะ ก็ถือว่าได้กำไรประมาณ 300 ประมาณ 200-300 บาทนะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวจะไป bet ต่อนะคะ อีก1รอบนะคะ ก็คือ bet 10 บาท แล้วก็ซื้อ future ไป 750 บาทนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าครั้งนี้นะเราจะได้ กำไรมากขึ้นกว่าเดิมไหม หรืออาจจะไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันอีกทีนะคะ แตกมา 11 บาทนะคะทุกคน เหลืออีก 9 รอบนะคะ ตอนนี้ตัวคูณคูณ 3 ได้มาอีก 3 บาทค่ะ แล้วก็ได้มาอีก 12 บาท ได้มาอีก 10 บาทนะคะ วายมา 1 แถวค่ะ ได้ไหม ได้ไป 9 บาทเอง โอ้โห เสียดายมาก วายอุตส่าห์มานะคะ ได้ไป 9 บาทเนาะ เหลืออีก 8 รอบนะคะ ตอนนี้ตัวคูณคูณ 7 อยู่ ได้มาอีก 21 บาทนะคะ มาอีกไหม เหลืออีก 5 รอบนะคะ เหลืออีก 3 รอบ เหลืออีก 2 รอบนะคะ ทุกคนเงียบมาก รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้ได้มาอีก 144 บาท แล้วก็ได้มาอีก 13 บาทนะคะทุกคน วายมา 1 แถวนะคะ ได้อีกเท่าไหร่ ได้ไปอีก 250 บาท มาอีก 1 แถวค่ะ ได้ไหม ได้ไปอีก 49 บาทนะคะ เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่ 200 300 แล้วนะคะทุกคน 400 500 ไหม โอ้ ได้ไป 457 บาทนั่นเองนะคะ รอบนี้นะคะ เราได้หมุนฟรีทั้งหมด 12 รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมไป 547 บาทนั่นเองนะคะ ก็คือ ขาดทุนไป 200 บาทนะทุกคนค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ครั้งหน้าก็จะไป เล่นใหม่นะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะอาซอก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ